ไม่ได้เพราะว่า เพราะว่ามันหมด เดินไม่ทันนะคะเดินไม่ทัน เดินไม่ทันก็เลยไม่ได้
ที่ที่อยู่ ครับ ครับช่วยกันดู ให้เรียบร้อยครับแล้วก็ทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับตรงไหน
ค่ะ
ที่ ตกบกพร่องและช่วยกันไปก็ช่วยกันจัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านที่รับประทานอาหารนะครับ ถ้วยชามหรือว่าของที่วางในอาหารนะครับเมื่อท่านทานเสร็จขอความร่วมมือนะครับขอความ
ไหน ไหนน้ำจีน
ขนมจีนตรงนี้ขนมจีนตรงนี้
กรุณานะครับ ท่าน ทิ้งในถุงขยะนะครับถังขยะนะครับที่ทางวัดจัดไว้นะครับ ต้องขอความกรุณาไม่ต้องทิ้งเรี่ยราดนะทานตรงไหนทิ้งตรงนั้นนะครับ
แล้วเราก็ไปของยา ผักก็มีถุง
ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ท่านที่ร่วมที่มาร่วมทำบุญหรือว่ามาร่วม รับของทานนะครับจากโรงทานต่างๆนะครับต้องขอความร่วมมือ ช่วยนำเศษอาหารหรือว่า สิ่งของที่ท่าน ทานเสร็จแล้ว
เขาเก็บแล้วเขาให้หนู
ขยะที่ท่านทิ้งข้างล่างหรือว่าทิ้งเรี่ยราดทั่วไปนะครับต้องขอความกรุณา
หนูก็เลยเอามามัดกัน เอาน้ำ
ช่วยกันถังขยะและทิ้งตามจุดจัดที่ทางวัดจัดไว้ด้วยนะครับ
เอฟซีเอ้ยจะไปทางไหนเนาะ
ขอบคุณมากครับ
คนขึ้นหลายแท้
ต่อแถว
ไอ้โรงทานมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะโรงทานมาเรื่อยๆแต่ว่า บางเจ้าก็หมดแล้วนะคะ ยายเล็กไปไหนเนาะยายเล็กนี่ ยายเล็กไปใส่เนาะยายเล็กน่ะ ยายเล็กไปไหนอ่ะ
ไป ไปเดินดูของ
อ๋อไปเดินดูของ
ที่วางข้างๆก็ได้เดี๋ยวมันจะ อะไรสมอสมอที่ยังมามามา โอ้ยวันหลังเอากระเป๋าเอา ยายทีหลังเอากระสอบมา แบกกระสอบมา
เอากระสอบมาใส่อะไรคะคุณนาย
ได้อะไรกินนี่ไงนี่ไงที่ไงเขาไม่อยู่
เชิญท่านทานแล้วครับถึงก็ทำบุญทอดกฐินก็ขอเชิญครับหรือว่าท่านจะ
ซาลาเปานี่ไงกวาง
บูชาผ้าไตรก็อยู่ข้างหน้านะครับ
น้องแบงค์ ซาลาเปาเอาสิระวังยาวมากเลย
และจะ
ระวังกาแฟร้อนเด้อ
ร่วมมือหรือว่า ใจ นะรวมกันนะครับสมัครสมานภาพนะ ช่วยกันเป็นอย่างยิ่ง
เอออ่ะแล้วหนูรู้จักกวางป่ะนะ
นอกร่วมกัน
รู้จักกวางป่ะ
ในเรื่อง ความสมานสะใจนะครับ ขณะที่
แต่เขาเอามาเยอะอยู่นะ
ท่าน
โรงทานเยอะมากเลยทยอยลงเรื่อยๆทยอยลงเรื่อยๆ
มารอบบ่ายมารอบบ่าย
ปี ปีก็
รถแต่ละคันน่ะมีแต่โรงทานเลยนะคะ
หลายความก็เพียงความร่วมแรงร่วมใจกันหลายท่านนะครับ วัดคนเดียวก็ทำไม่ได้นะครับทุกอย่าง ใจของกันและกันนะครับ
โรงทานเยอะ
บ้านนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำทุกอย่าง
โรงทานหลายหลายเลย เอฟ ซี โรงทานเยอะมากแต่ว่า
สามัคคี
มาเรื่อยๆ
นะครับ
ขนมจีนไม่มีใครต่อแถวสักคนเลย
ได้
เขาให้หรือเปล่า เราให้เขาไม่ให้
ดูแลจัดการ
ใช่ไหม
ทุกอย่างตามที่
อันนี้เขาก็ยังไม่ย่างเขายังไม่จะไม่แจกเขาเลิกเขาเลิกแจก
ไม่ดูแลแป๊บเดียวทีเดียวก็
โรงทานนี่เยอะที่สุด
ด้วยนะครับ
ก็ถึง
อันนั้นอะไรนาง
ทั้งไปได้กระชุดตั้งแต่มายายได้กาแฟเขาแก้วหนึ่ง
ข้าวเหนียวมะม่วงหมดแล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนี่ไม่มีใครมาต่อแถวเลยนี่ อ๋อมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเหรอ มีข้าวเหนียวอะไรคะ
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
อันนี้อะไรคะนี่
ขนมจีนแกงไก่
อ๋อขนมจีนแกงไก่มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย <laughs>
ก็ยังไม่พร้อม
เอฟ ซี